การขายรถเป็นเรื่องง่ายๆขายรถไม่เกิน30 วินาที มาปุ๊บดู เฮียตรวจรถเรียบร้อยเอาเครื่องวัดสีเช็ครถเรียบร้อยนะครับและเช็คยอดปิดวันนี้วันเสาร์ยอดปิดเช็คได้เลยนะครับ เขารู้ยอดปิดเรียบร้อยจ่ายเงินและปิดบัญชีง่ายดาย อยากขายรถง่ายๆและไม่ต้องมีภาระผูกพันตามหลังคิดถึงเฮียทีสมชายได้นะขอบคุณมากนะครับนะบอมไปส่งน้ำนะลูก ได้นะเดินทางปลอดภัยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ เบนซ์แนนขอบคุณนะลูก สวัสดีบ๊ายบายลูก หนูไม่นั่งในลูก อ๋อเดี๋ยวไปแกะที่บ้านก็ได้หนู ดูลูกค้านะฮะ เอารถมาให้แล้วก็นั่งหลังรถไม่กลับไม่ <laughs> ยอมขึ้นหน้ารถเลยบอมว่าพี่เขานั่งหลังนะเว้ยบอมเบนซ์แกะเสร็จยังลูกมานั่งหน้ามานั่งหน้ามาได้ไหม เดี๋ยวนั่งหลังอันตราย แบบโชคดีนะลูกนะบอมดูกุญแจสำรองมาอีกดอกนะ ของเกี่ยวกับรถไปเหมือนเดิมนะลูกไป เรียบร้อยแล้วครับ ขายรถง่ายๆคิดถึงที่สมชายครับ